ปฏิบัติการจับลิงตึกตามแผนควบคุมประชากรลิงในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติการนี้เปิดปฏิบัติการมาตั้งแต่ 24 พฤษภาคมค่ะ แล้ววันสุดท้ายก็คือเมื่อวานนี้ 28 พฤษภาคม 5 วันด้วยกัน เมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการจับลิงเป็นวันสุดท้ายนะคะ คือก็เป็นไปตามแผนควบคุมลดจำนวนประชากรลิงให้มันเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ตลอด 5 วันที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่กรมอุทยาน เทศบาลเมืองลพบุรี แล้วก็กำลังพลทหารจากมณฑลทหารบกที่ 13 ก็ร่วมกันจับลิงตึกที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้า โดยนำไปทดสอบระบบด้านความมั่นคงแข็งแรงค่ะ ของกรง A แล้วก็กรง B ที่อยู่ภายในสถานอนุบาลลิง หรือว่าสวนลิงโพ 9 ต้น เมื่อวานวันสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการดักจับลิงเพิ่มนะคะ แต่เป็นการนำลิงที่จับมา ปล่อยไปทั้งหมด ปล่อยไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือ แล้วลิงที่ผ่านกระบวนการที่จับมาได้นะคะก็จะผ่านกระบวนการต่างๆ ก่อนที่จะปล่อยเข้าบ้านใหม่อะค่ะ ผ่านกระบวนการต่างๆ ผ่านการพักฟื้นมาแล้ว1คืน ไม่ใช่จับปุ๊บแล้วปล่อยปั๊บนะ คือจับปุ๊บเขาต้องเอาไปตรวจ แล้วก็เหมือนมีถ่ายบัตรประชาชนลิงด้วยนะเขาจะมีเลขระบุเอาไว้เพื่อบ่งบอกว่าลิงตัวนี้มันเป็นตัวไหนแล้วก็มีเลขเขียนมีรายละเอียดเขียนถ่ายบัตรประชาชนเสร็จให้มันพักฟื้น1คืน หลังจากนั้นปล่อยเข้าสู่บ้านหลังใหม่ค่ะ โดยมีลิงที่ดักจับได้ทั้งหมดเนี่ย288 ตัวด้วยกัน โดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ก็บอกว่าพอใจกับการทำงานตลอด 5 วันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่เข้าใจ แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วยลิงที่จับมาทั้งหมด 288 ตัว ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยเขามีการ ตั้งเป้าไว้ว่าจะจับลิงเนี่ยประมาณ 200-300 ตัว อันนี้ก็ตามเป้านะคะ ส่วนการจับลิงรอบใหม่ เบื้องต้นมีการกำหนดวันมาแล้ว คือ 5 มิถุนายนค่ะ โดยจะเป็นการจับชุดใหญ่เลย จับทุกจุดทั้ง 3 ฝูง คาดว่า 5 มิถุนายนนี้เนี่ยปฏิบัติการครั้งใหม่ จะสามารถจับลิงได้ประมาณ 800 ถึง 1,000 ตัวค่ะ